อ่ะสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop เนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมได้ทำการติดตั้งตัวกระจกปลายแฮนด์นะครับกับรุ่น CB หกห้าศูนย์ F นะครับซึ่งกระจกปลายแฮนด์ตัวเนี้ยเราก็สามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่นเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่รุ่นนี้นะ ก็เขาจะมีอุปกรณ์ยึดน็อตให้นะครับกับตัวปลายแฮนด์เนาะแล้วก็สำหรับตัวกระจกเนี่ยพิเศษเลยนะครับเราสามารถพับเก็บได้นะครับแบบนี้อ่ามันจะเป็นข้อพับเก็บของตัวกระจกเรานะครับหรือเราจะกางออกก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้เนาะก็แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นเลนส์ใสนะครับตัวนี้จะไม่หลอกตาแล้วก็ทำให้เรามองเห็นระยะจริงได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับ อ่าก็สำหรับตัวกระจกปลายแฮนด์ใครที่สนใจก็สามารถ อ่าติดตามได้ที่ทางเว็บไซต์ของทางร้านก็ได้นะครับหรือว่าทางช่องทางต่างๆก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยการติดตั้งและรีวิวตัวกระจกปลายแฮนด์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามทางร้าน Tzarbikeshop กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ